อั้มเห็นแล้วยังต้องทัก ขาจะยาวไปไหนแม่ เอศุภชัย โชว์ขาเรียวยาว อั้มยังต้องยอมใจ สำหรับซุปตาสาวอั้มพัชราภา กับผู้จัดการส่วนตัวอย่างเอศุภชัย สนิทกันมากๆเลยค่ะ อย่างที่หลายคนรู้กันดีว่าคู่นี้เขารักกันมากแค่ไหน เวลาที่มีเรื่องอีกฝ่ายก็จะช่วยเหลือ และเป็นกำลังใจให้กันตลอด ล่าสุดพี่เอ ก็ออกมาโชว์หุ่นสุดแซ่บเดินเล่นริมขอบสระอย่างมีความสุข แต่งานนี้ทำเอาหลายคนสะดุดตาเป็นอย่างมาก แห่โฟกัสไปที่ขาของพี่เอ ที่เรียวยาวซะเหลือเกิน โดยพี่เอได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า เดินเล่นริมสระ ซึ่งที่ขายาวขนาดนี้ก็เพราะว่ามีตัวช่วย ก็คือแอปพลิเคชันต่างๆนั่นเองค่ะ งานนี้ความยาวของขาพี่เอนั้น ก็ทำเอาอ้ำยังตกใจแรง อดเข้ามาทักไม่ได้เลยจริงๆค่ะ โดยอ้ำนั้นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของพี่เอว่าจะยาวไปไหน ขายาวขนาดนี้ นางแบบยังต้องยอมหลีกทางให้เลยค่ะ ยาวแล้วยาวอีกยาวแบบไม่เกรงใจใคร
Old MacDonald had a farm. E.